สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเกษตรทุกๆท่านครับผม ที่กำลังเฮ็ด สวนกล้วยอยู่นะครับ อยู่ในช่วงนี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามา พาพี่น้องมาชมกล้วยคือเก่าครับผมพี่น้อง หลังจากเขาปลูกมา รวมระยะ แปดเก้าเดือนครับผมพี่น้อง จะได้เก็บเกี่ยวไปนํเป็นบางส่วนแล้วครับผมพี่น้อง ได้เก็บเกี่ยวไปน้ำไปน้ำเป็นบางส่วนครับผม ตอนนี้ก็ยังใบเขียว อ่าให้เบิ่งอยู่ครับผมพี่น้อง อ่าหลังจาก ได้ให้น้ำ ไปนะครับผม <coughs> ตอนนี้ก็ยังพอเบิ่งได้ครับผมพี่น้องกล้วย ตอนนี้ผมก็ยังได้ขายโลละยี่สิบห้าบาทอยู่ครับเด้อ ยังได้ขายโลละยี่สิบห้าบาทอยู่ครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการดีครับผม เอาขาย อ่า ขายให้แม่ค้าขายแพงเนาะครับผมพี่น้อง ขายแม่ค้าขายแพงครับผม ตอนนี้ก็กล้วยก็ พ่อเบิ่งได้อยู่ครับผมพี่น้อง อ่ากระตกหวีละ สามโลอยู่ครับผมพี่น้อง อ่าสามโลลงอยู่ครับผมพี่น้อง กล้วย สามโลลงครับผมพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็ยัง ยังบ่คำ เยอะแล้วครับเด้อ อ่ายังบ่ อ่ายังบ่มีเวลามาค้ำปานใดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยไปก่อน มื้อเดี๋ยวผมจะมาลงมาค้ำ ไว้อยู่ครับผมพี่น้อง นี่ เพื่อผม ค้ำไว้สอง อ่าสองตอนครับผมพี่น้อง กันหักโค่นเนาะครับเนาะ อ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าในส่วนของ <coughs> อ่าต้นกล้วยครับผมพี่น้อง อืม ก็ถือว่าดูดีเลยครับผมพี่น้อง กล้วย อ่าในส่วนของ ตรงนี้ก็ ปล่อยไปเลยบ่ บ่โดนปานใดมั้ง อ่ะ พอเบิ่งได้อยู่ครับผมพี่น้อง กล้วยหอม อ่ากล้วยหอมบ่ได้ห่อนะครับเด้อพี่น้อง ลักษณะกล้วยกล้วยบ่ได้ห่อกับประมาณนี้แหล้วครับผมพี่น้อง ลักษณะกล้วยบ่ได้ห่อ เพราะว่าเขาหน้าแล้งทางสวน จะบ่ได้ทำการห่อนะครับผมพี่น้อง อ่ารอเบิ่งเฝ้าระวังกัน อ่านกเฮ็ดหั่งครับผมพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหั่งหนูหั่งนกเนาะเนาะ ขึ้นอยู่กับ หวีกล้วยเฮาครับผมพี่น้อง ถือว่าพ่อเบิ่งได้ครับผมพี่น้อง กล้วยแต่ละเครือ อ่า อ่าปุ๋ยผมจะใส่อยู่สองอ่า สองถึงสามช่วงนะครับเด้อพี่น้อง อ่าผมจะใส่ปุ๋ยอยู่สามช่วงครับผมพี่น้อง อ่าคือขั้นตอน หลังจากปลูกมากอะ อ่าใส่ <coughs> เดือนกว่าๆกับประมาณเดือนสองเดือนครับผมพี่น้อง อ่าทำการใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องทำการใส่ปุ๋ย อ่าทุกสองเดือนครับผมพี่น้อง อ่าผมก็บอก อ่า เป็นประสบการณ์เนาะครับเนาะพี่น้อง บอกประสบการณ์ในการปลูกกล้วยครับผมพี่น้อง อ่า กับบ่มีหยังซับซ้อนครับผมพี่น้องแต่ละขั้นตอน ทุกวิธีการ เฮ็ดสวน กล้วยครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ถือว่า ได้ผลผลิตอันผลผลิตอัน อ่าที่ดีอยู่ครับผมพี่น้อง ตกมาปีนี้ก็ยังโอเคครับผมพี่น้อง โลละยี่สิบห้าห้าบาทครับผมพี่น้อง โลละยี่สิบห้าบาทครับผมพี่น้อง ผมตัดขายอยู่ในช่วงนี้ครับผม กล้วยออกหน้าแรง ขอเพียงแต่ว่าปุ๋ยน้ำเพียงพอนะครับเด้อพี่น้อง เขาใส่ปุ๋ย อ่าจนถึงหกเดือนออกปีแล้วก็ เขาก็หยุดใส่ครับผมหยุดเศร้าใส่นะครับเนาะ แล้วก็ให้น้ำให้เพียงพอครับผมพี่น้อง ขอแต่เป็นน้ำให้เพียงพอครับผมพี่น้อง <coughs> ก็เห็นอยู่ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง เมื่อเช้าก็ได้ทำการฉีดพ่นกันเชื้อราครับผมพี่น้องเป็นยาออติวานะครับ ทางผมจะเป็นยาออติวาครับผมพี่น้องทางอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานี เป็นยาออติวาฉีดพ่น อาการเชื้อราครับผมพี่น้อง อ่า บ่ว่าจะเกิดจากที่น้ำขังเนาะครับเนาะเชื้อรา ต่างๆครับผมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางอากาศทางแดดทาง อ่า อ่าอย่างก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ ที่จะมีผล เกิดเชื้อรา ขึ้นมาครับผมพี่น้อง อ่าเมื่อเช้าผมก็ได้ทำการฉีด อ่าไตโคเดอร์มานะครับผมพี่น้อง แต่กับพ่นทับ อ่าด้วยออติวานะครับผมพี่น้องเพราะว่า ผมก็เคยใส่ยาออติวามา อ่ารวมๆกันหลายปีแล้วครับผมพี่น้อง เพราะว่าผมก็ยังบ่แน่ใจว่า อ่าจะได้ผลในเรื่องของ อ่าไตโคเดอร์มา จักเปอร์เซ็นต์นะครับผมพี่น้อง ผมก็เลย อ่าได้ออติวามาซอย ฉีดพ่นไปน้ำครับผมพี่น้องเพราะว่า ผมก็ทิ้งบ่ได้นะครับผมยาออติวา เพราะว่า ฉีดพ่นมากกะรวมๆหลายปีอยู่ครับผมพี่น้อง อ่าเลยมาบอกแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้อง อ่าที่กำลัง อยากจะมองหาหรือว่าจะคิดค้นในการปลูกกล้วยอยู่ครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าปลูกได้ครับผมพี่น้องปลูกได้ครับผม ปลูกออกให้ออกนา หนาฝนไปฝนต้นหนาวเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาจะได้เก็บเกี่ยวช่วงนั้นครับผมพี่น้อง บ่ว่าจะออกในช่วง อ่าเดือนกรกฎาสิงหากันยาไปนี่ครับผมพี่น้อง อ่า แต่ก็เป็น เป็นการดีครับผมพี่น้อง ที่เฮาได้ อ่าลองทดลองปลูกไปครับผมพี่น้อง อ่า ก็ รวบรวมกับ เป็นพันนะครับผมพี่น้องสองสองแปลงนี้ครับผมเป็นพัน ตัวนั้นกับ อ่าปลูกไปนั้นกับ อ่า ห้าร้อยครับผมพี่น้อง รวบรวมกันเลยกับเป็นสามพันต้นนะครับผมที่ปลูก อ่าบริเวณรอบๆสวนครับผมพี่น้อง ปลูกรอบๆสวนครับผม เพราะว่าทางสวนจะปลูกแต่กล้วยครับผม เป็นเป็นหลักนะครับเนาะ ตรงหน้าก็เฮ็ดไว้อีก ส่วนหนึ่งครับผมพี่น้อง มีหน้าไปทำกินน้ำครับผม ส่วนของ สวนกล้วยก็ อ่าแต่ว่าตอบโจทย์ดีครับผมพี่น้อง บ่มี อ่า บ่มีส่วนในเรื่องของ อ่าเกิดการเสียหายปานใดนะครับเด้อเพราะว่า เขานาแรงมาก อ่าพายุยังบ่ทันได้มา อ่าแห้งปานใดนะครับผมพี่น้อง พายุก็ยังบ่ทันได้มาแห้งครับผมพี่น้อง หรือว่าจะมา ช่วงสงกรานต์บ่ก็ก็ยังบ่รู้นะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ อ่าเฝ้า อ่าระมัดระวัง เรื่องพายุครับผมพี่น้อง อ่าบ่ว่าจะเกิดจากภัยธรรมชาติมา อ่าอิหยังก็ตามแต่เนาะครับเนาะ ก็เห็นอยู่ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง อ่าในส่วนของ อ่าอยากให้ อ่าอยากให้เครือ ใหญ่ อ่าหรือว่าลูก ใหญ่แล้วครับเนาะเราก็ทำการแต่งนอไปน้ำครับผมพี่น้อง อ่าแต่งนอตัดแต่งนอครับผมพี่น้อง เป็นช่วงเป็นช่วงไปแล้วครับเด้อ ตัดแต่งนอเป็นช่วงเป็นช่วงไปครับผมพี่น้อง เราจะตัดอยู่ อ่าจะตัดอยู่ประมาณสามช่วงแล้วครับผมพี่น้อง ตัดอยู่ประมาณสามช่วงอ่าจนกว่า เราจะได้ตัดเครือลงเนาะครับเนาะ อ่าในส่วนของตัดแต่งนอ ตอนนี้ผมก็ตัดไปสองครั้งแล้วครับผมพี่น้อง ตัดไปสองครั้งสองมีดแล้วครับผมพี่น้องนี่ อ่าก็จะขึ้นถอดขึ้นมาถอดขึ้นมาเขาก็ตัด ตัดนี่ครับผมพี่น้อง ตัดได้สอง ช่วงแล้วครับผมพี่น้อง ช่วงที่สามก็เขาตัดตัดแล้วก็ อ่าทำการขุด ไป อ่าไว้แปลงใหม่ครับผมพี่น้อง หรือว่าจะไปลงหลุมปลูกใหม่เนาะครับเนาะอ่า ในส่วนของตรงนี้ครับผมพี่น้องในการตัดแต่งนอให้ อ่าเพื่อเพื่อนได้ใหญ่ได้เงา อ่าครับผมพี่น้อง ในส่วนของ การดูแล ของต้นกล้วยครับ อ่าเฮากัทำการตัดแต่งใบตั้งแต่ นั่นแหละครับผมพี่น้องตัดแต่งตัดแต่งเอ่อช่วงเอ่อ อ่าที่มัน อ่ายังบ่โตดีพอนะพ่ออันพี่น้อง ก็หมายถึงว่า กล้วยเฮา อ่าที่ อ่าที่ออดถอดใบออกมาออกมานี่ครับผมพี่น้องเฮาจะเอาไว้อยู่ อ่าห้าใบ เนาะครับเนาะเอาไว้อยู่ห้าใบหรือว่า อ่า ห้าถึงหกเจ็ดใบแล้วครับผมพี่น้องว่าแต่บ่ต่ำก็ห้าใบเนาะครับเนาะเพื่อเอาไว้เลี้ยงลำต้นเพิ่นนำครับผมพี่น้อง นี่ในส่วนของ อ่าการดูแลต้นกล้วย อ่าให้ผลผลิต ได้ไว้ครับผมพี่น้องนี่ อย่างผมตัดแต่ง อ่าเร่งให้ปีเพิ่นออก ไว้ อ่าก็ถือว่า อ่าได้ตามใจสั่งอยู่พี่น้องนี่ จากต้นน้อย อ่าให้ออกปี ออกเครือให้เห็นครับผมพี่น้องนี่พี่น้อง คืออายุเพิ่นได้แล้วนะครับเด้อเพียงแต่ว่าเขาเร่งให้เพิ่นได้ออกพร้อม พร้อมๆไล่ๆกันนะครับผม ในส่วนของตัดแต่งอ่าตัดแต่งอัน อ่ากาบใบเนาะครับเนาะ ตัดแต่งใบครับผมพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ยังเห็นใบเขียวอยู่ครับผมพี่น้อง เพราะว่า อ่าใส่ปุ๋ยมากก็เป็นผักง่ายๆแล้วครับผมพี่น้องเพียงแต่ว่าเราให้น้ำ ให้น้ำให้เพียงพอครับผมพี่น้อง ในการดูแลเรื่องน้ำนะครับเนาะ เป็นจุดสำคัญเลยครับผมพี่น้องเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญเลยครับผม ในเรื่องของน้ำขาดบ่ได้ครับผมพี่น้องเพราะว่า กล้วยออก ออกปีออกเครือมานะเฮา เฮาต้องเร่งน้ำอย่างเดียวทำอัน เร่งเร่งเร่งน้ำให้ได้นะครับผมพี่น้อง ให้เร่งน้ำให้ได้ครับผมพี่น้อง เพราะว่า อ่ากล้วยเพิ่นจะมักน้ำอยู่ครับผมพี่น้อง เฮาเปิดอ่า เม็ดปลูกอ่าอ้อน เปิดทุก อ่ามื้อเว้นมื้อก็ได้ครับผมพี่น้องบ่จำเป็นต้องทุกวันครับผมพี่น้อง ให้เปิดทุก อ่ามื้อเว้นมื้อก็ได้ครับผมพี่น้อง บ่จำเป็นต้องทุกวันเด้อครับเด้อพี่น้อง เพราะว่า อ่า ถ้าต้นกล้วยได้รับน้ำจนเกินไปเพิ่น อ่าเพิ่นอาจจะ อ่าหัวเพิ่นอาจจะเน่าได้ครับผมพี่น้องเพราะว่าเขา เขาจะบ่ได้ให้น้ำ อ่าหลายจนเกินไปครับผมพี่น้อง ให้เปิดมือเว้นมือก็ได้ครับผมให้น้ำ อ่าในส่วนของน้ำก็เป็นน้ำบาดาลก็ได้นะครับเด้อเป็นน้ำบาดาลก็ได้หรือว่า เราจะเฮ็ดเป็นบ่อพักน้ำก็ได้ครับผมพี่น้องก็ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองส่วนนะครับเนาะ บ่ว่าเราจะ อ่าดูดจากน้ำบาดาลขึ้นมา มาพักไว้ สระบ่อที่เราพักไว้นะครับผม อ่าเฮ็ด สระน้อยพักน้ำไว้ก็ได้ หรือว่าจะดูดไม่โดยตรงเข้าสวนเลยก็ได้ครับผมพี่น้องได้ทั้งสองส่วนอยู่ครับผม อ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าพวกตะกอนพวกหินปูนเนาะครับเนาะ ถ้าเราดูดขึ้นมาโดยตรง มันจะมีตะกอนมี หินปูน อ่ามันจะอุด มันจะเอ่อไหลเข้ามาอุด อ่าช่วงอัน เอ่อ ไปอันไปหัวฉีดน้ำเฮาก็ ก็ได้นะครับอัน แต่ว่าเฮา อ่าหลีกเลี่ยงตรงนั้นเนาะครับเนาะหลีกเลี่ยงตรง อ่าจะเป็นตะกอนหินปูน อ่าที่มันจะไหล มาน้ำน้ำครับผมพี่น้องหรือว่าจะเป็นเทพน้ำพุงก็ได้ก็ดีคือกันครับผมพี่น้อง ให้น้ำทั้งเทพน้ำพุงก็ดีครับผมพี่น้อง อ่า บ่ว่าจะเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าถ้าสูบน้ำขึ้นเลยก็ได้ ก็ได้คือกันครับผมพี่น้องสูบน้ำ อ่า มันจะมีความดีอย่างเสียอย่างเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าก็บอก อ่าแนะนำไปทาง อ่าช่องนะครับผมพี่น้อง ในส่วนของการให้น้ำ อ่าถ้าเฮา สูบน้ำมาใส่เลยก็ อ่าฟางที่เฮาปกไว้มันอาจจะลอยไปน้ำน้ำ ก็เป็นได้เนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาถ้ามี เทศน้ำพุงอ่าลงทุนไปก็มันก็ อ่าแต่ว่าผมก็บ่แนะนำเด้อครับเด้อ ขอแต่ว่าเป็น อ่า การให้น้ำที่ อ่าที่ดีแล้วก็เหมาะสม อ่าในแปลงของเฮานำครับผมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเทพน้ำพุงก็ได้ครับผมพี่น้อง อ่าในส่วนของ อ่านานาดินเฮาจะแห้งแล้งเนาะครับเนาะ อ่าในช่วงของการให้น้ำ อ่า เพียงแต่ว่าเฮาให้น้ำให้เพียงพอครับผมพี่น้องนี่ก็พอดูดีครับผมพี่น้อง พ่อดูดีครับผมพี่น้อง ส่วนของ ลูกกล้วยครับผมพี่น้อง ผมอาจจะเบ้าไล่ใหญ่ห้างนะครับเนาะอาจจะ จับใจความบ่ได้อาจจะ อ่า เบิ่งแล้ว คือความรู้บ่ อ่า บ่เข้าใจหรือจังไดก็ คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย อ่าทางช่องใดครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะ อ่าตอบรับทุกคอมเมนต์นะครับเด้อ อ่าบ่ว่าจะอ่า ท่านจะให้กำลังใจหรือว่า อ่าท่านจะโทรมา อ่าถามก็ได้ครับผมพี่น้องโทรมาถามกับทางเบอร์โทรผมก็ได้ครับผมพี่น้องศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด สองนะครับผมพี่น้องโทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวครับผมพี่น้อง อ่าทาง สวนผมจะรับ ครับผมรับทุกเสียงทุกสายนะครับเด้อ อ่า ไม่ว่าจะเป็น call center ก็รับครับผมพี่น้องรับ อ่า ถ้าเป็นการที่เฮาบ่ เสียหายเฮาก็ อ่ารับเป็น กรณีกรณีเนาะครับเนาะ อ่ารับทุกกรณีแหละครับพี่ครับพี่น้องอาจจะ อ่า เว้า อ่าหลักการเนาะครับเนาะ เว้าเป็นหลักการเฮาก็ รับทุกเมื่อแหละครับผมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น call center บ่เป็น call center ก็ได้ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับผม อ่าเป็นกำลังใจเพื่อนเกษตรนะครับเด้อ ชาวเกษตรสวนกล้วยของเราครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามและรับชมนะครับผมสวัสดีครับ